สวัสดีครับทุกคนหลายๆคนก็ถามผมมาเนาะครับเนาะว่า อยากจะรู้ว่าเรื่อง แอปพลิเคชัน Youpik หน้าตาเป็นแบบไหนครับผมนี่ครับหน้าตาแอปพลิเคชัน Youpik แอปพลิเคชัน Youpik ก็คืออะไรครับผม ก็คือแอปช้อปปิ้ง เหมือนกับ Lazada เนาะครับ บางคนก็อาจจะรู้แต่แค่ Lazada ครับผม ส่วนข้อดีของแอปพลิเคชัน Youpik ก็คืออะไรครับ อยากรู้หลายๆคนก็ถามผมมานะครับว่าอยากรู้ว่า มันเป็นแบบไหน แอปตัวนี้ครับผม ก็ไม่แตกต่างกับแอป Lazada เนาะครับ Lazada กับแอป Youpik จับมือกันครับผม มาเป็น หุ้นส่วนกันครับ ผมซื้อสินค้าจาก Lazada ผมต้องซื้อผ่านแอปพลิเคชัน Youpik ครับผม และได้เงินแบบใดโคดแฝง หลังจากที่เฮาซื้อ สินค้าผ่านแอปพลิเคชัน Youpik เงินก็สิเข้าบัญชีธนาคารของเฮานั่นเองครับผมอัตโนมัตินั่นเองครับ เพราะว่าเฮา เอาเลขบัญชีของเฮาไปผูกมัดกับ แอปพลิเคชัน Youpik เนาะครับเนาะแล้วก็เอาเบอร์โทรของเฮาไปผูกมัดกับแอป Lazada นั่นเองครับผมหลายๆคนก็สนใจ อยากเฮ็ดเนาะครับเนาะทักหลังบ้านผมมาหลายๆคนก็ ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อครับเด้อที่ยังบ่ทันได้ตอบแชทครับผม พากันไปโหลดมาเฮ็ดเด้อครับอยู่ใน Play Store ครับผม หลายๆคนก็ อาจจะคิดย้านเนาะครับเนาะย้านเรื่องการที่ให้ ใส่รหัสคำเชิญครับ บ่ต้องย้านเด้อครับพี่น้องเพราะว่าการที่เฮาผูกมัดรหัสคำเชิญ ของผู้นั้นก็คือผู้นั้นต้องสอนรายละเอียดเกี่ยวกับแอปพลิเคชัน Youpik นั่นเองครับผมเขาสิพาเฮ็ดพาทำครับผม พาสอนเอาสินค้าไปโพสต์ขาย พาไปผูกมัดบัญชีเนาะครับเนาะ อันนี้ก็ผมก็ออกมาแก้ข้อสงสัยสำหรับคนที่ อยากรู้เรื่องว่าแอปพลิเคชัน Youpik เป็นแบบใดแบบนี้นั่นเองครับพี่น้องสวัสดีครับผม